ในวันนี้นะครับในตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปพบกับสัตวแพทย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกอยู่ย่านลาดกระบัง จะไปถามปัญหา จะไปถามสอบถามปัญหาเกี่ยวกับสุนัขจรจัด แล้ววิธีการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะไปขอความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำหมันนะฮะว่ามันดียังไงหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวเรากำลังไปกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เส้นซอยวัดศรีกำลังออกไปลาดกระบัง ก็ระยะทางจากนี้ไปก็น่าจะประมาณสัก สิบกิโลไม่ไม่น่าจะเกิน
Available to anybody. 'Cause every living person knows you are a prize. Whichever way you go, I'll be easy to find.
คือข้างหน้านี้ก็เป็นวัดหัวคูซึ่งเป็นทางผ่านของเราที่เราจะออกจากซอยนี้ไปถนนลาดกระบัง ถึงแล้วนะครับ วัดหัวคูจากนี้ไปก็อีกประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลก็ถึงแล้ว
This song is a promise you can do what you want.
ใกล้ถึงหน้าปากซอยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อีกน่าจะประมาณอีกสามร้อยเมตร
Deleting me from pages in your mission
ข้างหน้านี่ก็สุดซอยแล้วฮะ เลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เพื่อเป็นกฎระเบียบของประเทศไทย เลี้ยวซ้ายนะครับ ตามถนนไปเลย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โอ้ยลำบาก รถเยอะมากครับ วันนี้ถนนลาดกระบัง จากนี่เราก็ตรงไปอีกประมาณสักห้าประมาณหกร้อยเมตร เพื่อที่จะกลับรถใต้สะพานนะครับ
We are having the best day ever by far. Being treated to the light like a superstar.
ไฟแดงนี้นะครับ ตรงนะครับ อย่าเลี้ยวนะครับ ตรงอย่างเดียว
Hold space while you see what your heart has to say about me.
ตรงไปนะครับ ข้ามสะพานไปเลย ยาวเลย น้ำใจครับ คนไทยมีให้ให้ข้างหน้าเข้าก่อน นี่คือตลาดหัวตะเข้นะครับ คนแถวนี้รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นตลาดที่ค้าขายเกี่ยวกับของกินนะครับ ผงผักอะไรเยอะแยะ หมูหมูอย่างสดเลยครับ นี่ครับ ขึ้นสะพานข้ามไปเลย
I don't ask for much, just be honest with me.
ตอนนี้ก็ผมก็ยืนอยู่กับคุณหมอนะครับ ของเป็นเจ้าของที่นี่ แล้วก็เป็นสัตวแพทย์ที่รักษาสุนัขนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละฮะ ก็สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับอ่าผมนายสัตวแพทย์วุฒิชัยศรีหาวงศ์ครับเจ้าของคลินิกเวทเนอรี่ครับ
ตอนนี้ผมอยากจะมาถามคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุนัขจรจัดนะครับ ในในความที่คุณหมอเนี่ย ทุกวันเนี่ยสุนัขสุนัขจรจัดเนี่ยมีปัญหายังไง และปัญหามันเกิดจากอะไร ครับ
อ๋อสุนัขจรจัดนะครับปัญหาของสุนัขจรจัด ส่วนส่วนใหญ่นะครับอ่าแรกๆเนี่ยเขาไม่ใช่สุนัขจรจัด แต่เขาก็เป็นสุนัขที่น่ารักน่ารักดีๆปกตินี่แหละ ตอนแรกคนที่ซื้อมาเลี้ยงหรือเขานำมาเลี้ยงเนี่ยเขาก็มาเลี้ยงเพราะว่ายังน่ารักอยู่ แต่พอโตขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มไม่น่ารักละก็เลยไปปล่อย แล้วก็พอไปปล่อยเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นจรจัดละพอกลายเป็นจรจัดปุ๊บก็ผสมพันธุ์กันก็ออกลูกออกหลานออกมาก็เลยกลายเป็นลูกหลานของพวกสุนัขจรจัด
ปัญหาคือจากคนคนก่อน
ในปัจจุบัน
ที่ไม่มีแบบไม่มีสามัญสำนึกในใจว่า อาจจะชอบแค่ตอนตอนลูกลูกสุนัขยังเด็กอยู่ แค่นั้นแล้วก็ชอบเอามาเลี้ยง แล้วโตแล้วก็นำเขาไปปล่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับถูกต้อง
แล้ววิธีการแก้ปัญหาที่คุณหมอคิดว่าน่าจะเหมาะสม แล้วสามารถทำได้โดยเจ้าของนะฮะ
เอ่อก็พาเขาไปทำหมัน
ครับ
นะนี่แหละ
และการทำหมันนี้
ตรงเลย
มันดียังไงฮะ
ก็เป็นการหยุดวงจรการเกิดของเขาเลยครับอ่าถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงเขา เราต้องการลูกเขาเราก็ไม่ต้องทำหมัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราคิดว่าเรารักที่เขาตัวเขาตัวเดียวอย่างเงี้ยอ่าแล้วเรายังไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้าอันนี้หมอแนะนำว่าน่าจะทำหมัน
ครับ ก็คือปัญหาที่อันอันนี้คือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด
นะครับ
สำหรับเจ้าของเองที่สามารถทำได้
ใช่ครับ
แล้วก็จะไม่ลดจำนวนการเกิดของสุนัขอีก
ใช่ครับ
ในอนาคตก็คือแบบถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ถ้าสมมติไม่ทำนะฮะเลี้ยงไม่ไหวก็ได้ไม่ต้องเอาไปปล่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ก็ ผมก็มีโปสเตอร์ฮะโปสเตอร์กับเบอร์ชัวร์มาให้คุณหมอดู แต่โปสเตอร์เนี่ยผมขอฝากติดไว้ด้วยฮะ
อืม
อันนี้เป็นโครงการของผมเลย
ครับผม
รณรงค์ฮะ เป็นการควบคุมกำเนิดว่ามันมันเป็นมันดียังไง แล้วก็ แล้วมันก็จะบอกฮะว่ามีวัตถุวัตถุประสงค์เพื่ออะไรทำหมันเนี่ย
โอเคครับ
คุณหมอว่าดีไหมครับแบบนี้
อ่าโอเคครับดีครับ
ครับ แล้วก็มีเบอร์ชัวร์อีก อันนี้เบอร์ชัวร์ก็จะเป็นอันอันนี้แค่ต้นแบบนะฮะ ยังไม่ได้เข้าโรงพิมพ์
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นบอกข้างในก็จะเป็น เกี่ยวกับปัญหา ปัญหาของสุนัขจรจัดก่อนแล้วผลกระทบนะฮะ ช่วยคุณหมอถือไว้แป๊บนะฮะ
ครับ ครับผม
อันนี้บอกปัญหาผลกระทบแล้วก็สาเหตุ ที่ทำให้เกิด อุบัติเหตุของสุนัขจรจัด
อืม
คือบอกทุกอย่างเลยทำหมันแล้วดีอย่างไร แล้วก็มีที่ติดต่อข้างหลังนะฮะ
อืม ครับผม
มีทุกอย่างนะฮะ ก็อันนี้คุณหมอว่าไงฮะ
ก็โอเคครับดี
เป็นวิธีแนะนำที่ใช้ได้ไหมฮะ
ครับใช้ได้ครับดีครับดีเลยครับ
ครับ ครับ ก็อันนี้ผมฝากคุณหมอไว้
ครับผม
ครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับผม
ครับ
ครับ